สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ บุญมีมาแล้วครับ มาพร้อมกับเอ่อนอนเปโชว์เลยนะคะ บุญมีของเราวันนี้มานอนโชว์นอนเปโชว์พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ แม่กิ่งพามาหลังบ้านนะคะ พามานั่งเล่นที่โซนหลังบ้านเนาะ พร้อมกับพี่ทองทรัพย์หันหลังให้ใครพี่ทองทรัพย์ครับ ทองทรัพย์กับทองเอกนะคะ แล้วก็บุญมีของเรา นอนเปชิวๆครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ แกว่งเปให้นะคะ แกว่งเปให้ นานๆได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นสักทีครับ อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมลูก อยู่แต่ในบ้านครับ วันนี้บุญมีก็เลยมาแต่งตัวชิวๆ นอนเปชิวๆ อยู่หลังบ้านให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็น พร้อมกับน้องๆหลังบ้านด้วยครับ ส่วนมากจะมีที่มาวนเวียนอยู่ใกล้ๆแถวนี้จะมีใคร มีทองเอก ทองซับนะคะ แล้วก็ลาเต้ค่ะ ลาเต้ นอกนั้น เอ่อ ไม่ ไม่มากันค่ะ นอกนั้นไม่มากันเนาะ จะไปอยู่อีกโซนหนึ่ง นั่งหลับนะคะ ลาเต้นั่งหลับ แล้วก็อันนี้นำโชคนำโชคกับลักกี้นะคะ นำโชคกับลักกี้ แล้วก็หลุยนะคะ หลุย อันนี้กลุ่มนี้นอนอยู่ชั้นสอง เมื่อกี้ลาเต้นอนอยู่ชั้นบนนะคะ แดดอ่อนๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็เลยพาบุญมีมานั่ง มานั่งรับลมเล่นด้วย อยู่โซนข้างหลังก็จะมีลมนะคะ มีลมปลิวเข้ามาอยู่เนาะ มีลมพัดเข้ามาบ้างอยู่ค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน แล้วยิ่งพอมีสองชั้นสามชั้นให้ด้วยยิ่งสบายเลยค่ะ ลูกๆก็จะมีที่ได้นั่งหลบแดดหลบร้อนกันเยอะขึ้นค่ะ ทองทรัพย์ของเราก็นอนชิวๆนะคะ มองนะคะ มองคนโน้นคนนี้ บุญมีไปฉีดวัคซีนมาบุญมีไม่เป็นไรเลยครับ ใช่ไหมลูก บุญมีไม่เป็นไรครับ แต่คนที่เป็นคือใครคะ คนที่เป็นคือนำชัยนะคะ นำชัยเป็นไข้ค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้นำชัยฉีดวัคซีนมามีไข้ นอกนั้น เอ่อ บุญมี แล้วก็ทองอ้น แม่ทองอำไพ ทองอุไร ทองไพอิน ไพลิน แล้วก็ทองอินไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่มีใครมีไข้ วันนี้แม่กิ่งก็เลยพานำชัยไปฉีดยานะคะ พานำชัยไปหาหมอฉีดยามาแล้วค่ะ ฉีดยาลดไข้มาแล้ว พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนำชัยครับ แกว่งเปให้นะคะ แกว่งเปให้ หนุ่มน้อยหน้ามนนอนตัวกลมบล็อกเลยนะคะ พ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของบุญมีแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายช่วงต่อจากบุญมีจะมีเอ่อ มีใครคิดถึงพี่โชคบ้างครับ มีใครคิดถึงยายโชคบ้างไหมคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งจะมีคลิปของเอ่อยายโชคมาให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปดูของยายโชคกันด้วยนะคะยังไงดูให้จบนะคะดูให้จบค่ะ พอดีแม่กิ่งไปบ้านบ้านเก่าของแม่เกียงมาเนาะ บ้านที่ลูกๆแม่เกียงอยู่ค่ะก็เลยไปหาก็เลยได้ถ่ายคลิปของยายโชคมาให้ดูด้วยค่ะ คงพ่อพ่อแม่หลายท่านคงคิดถึงยายโชคแต่ตอนนี้ดูทองซับก่อนครับ ทองซับมีความสุขมากมายนะคะแมวกลจาของเรา อันนี้คือรุ่นใหญ่นะคะรุ่นใหญ่ของแม่กิ่ง ทองเอกก็เล่นอยู่คนเดียวนะคะทองเอกก็เล่นอยู่คนเดียวสนุกคึกคักของเขา บุญมีก็นั่งมองนั่งมองทองซับเล่นครับ ดูแล้วไม่แน่ใจว่าใครจะอายุมากกว่ากันนะคะระหว่างทองซับแต่แม่กิ่งคิดว่าน่าจะเป็นทองซับค่ะ ทองซับน่าจะอายุมากกว่า ยายโชคมาแล้วค่ะ ยายโชคของเรามาแล้วนะคะยายโชคคนสวย อ้วนตุ๊ตะตุ๊ตะเลยนะคะแม่กิ่งก็ไม่ได้แวะมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน พอมาเห็นอีกทีก็เนี่ยค่ะตุ๊ตะตุ๊ตะ ลุกลุกยืนก็ ยากขึ้นนะคะเพราะเขาอ้วนเนาะแต่เขามีความสุขมากเลยนะคะเขาอยู่บ้านนี้เพราะว่า บ้านทั้งหลังเขาอยู่คนเดียวของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ บี สอง บี สอง แม่กิ่งเอ่อ หาน้องไม่เจอนะคะไม่รู้ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนแต่ก็อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะอยู่ในบ้าน โซนนี้ก็จะเป็นยายโชคอยู่กับ บี สอง นะคะส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นเอ่อน้องๆของพี่ครีมที่เอามาเลี้ยงเนาะ ที่พี่ครีมเอาน้องๆแมวมาเลี้ยงอีกสามชีวิตค่ะ นั่นก็อ้วนตุ๊ตะเหมือนกันค่ะอ้วนตุ๊ตะเหมือนกันพี่ครีมเลี้ยงดีมากๆยายโชคหน้าตาสดใสนะคะหน้าตาสดใส พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ และบางท่านอาจจะบอกว่ายายโชคเล็บยาว ตัดเล็บให้ยายโชคหน่อยตัดยากมากเลยนะคะยายโชค คือ เขาจะไม่ให้ตัดเลยนะคะแม้แต่พี่ครีมที่เลี้ยงเข้ามาตลอดเนาะก็ไม่ให้ตัดนะคะก็ไม่ให้ตัด ตัวกลมบล็อกเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านหายคิดถึงยายโชคนะคะ อันนี้น้องๆของพี่ครีมนะคะ น้องๆของพี่ครีม ที่พี่ครีมเอามาเลี้ยงจากที่ทำงานเนาะ ให้โอกาสพวกเขาได้มีบ้านอยู่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้กลัวยังกลัวแม่กิ่งอยู่ กลัวแม่กิ่งอยู่ ยังยังยังกล้าๆกลัวๆนะคะ แต่ไม่ถึงกับวิ่งหนีเลยนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ